สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนหรือว่าคนไหนที่จะส่ง พัสดุนะครับแต่ว่าไม่อยากเสียค่าส่ง แพงเพราะว่ากล่องใหญ่แต่ สิ่งที่อยู่ข้างในมันเล็ก ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีการย่อขนาดกล่องให้มัน กล่องที่มันใหญ่อะ แล้วก็ให้มันเล็กลงนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องเสียค่าส่งที่มันแพงเพราะว่ากล่องใหญ่แต่พัสดุข้างในมันเล็กของข้างในมันเล็กนะครับวันนี้จะมาทำวิธีง่ายๆนะครับผม อาจจะไม่ได้สวยหรือว่าอะไรนี่คือเน้นง่ายๆใช้งานได้จริงนะครับผมก็ นี่ผมจะมาสาธิตนะครับผมง่ายๆมากนะครับอันนี้คือกล่องสมมติว่านี่คือกล่องที่ผม มีอยู่นะครับแล้วก็ สิ่งที่อยู่ข้างในมันแค่นี้ครับคือเอาง่ายๆคือจะให้กล่องขนาดเนี้ยให้มันได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมง่ายๆเลยครับผมเนี่ย ถ้าเป็นกล่องเนี้ย มันจะเสียค่าส่งสองเท่าแน่นอนเพราะว่า กล่องมันใหญ่นะครับผมเนี่ย ของที่อยู่ข้างในก็แค่ครึ่งหนึ่งนะครับผม ง่ายๆก็คือแค่เราตัด วัดไม้บรรทัดว่าวัดด้วยอะไรก็ได้นะครับผมให้มันอยู่ตรงกลางก็ตัดเลยครับ ตัดตรงนี้เลยครับให้มัน ได้มาครึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับอันนี้คือกล่องที่ผมตัดไปแล้วนะฮะ <coughs> ประมาณนี้ครับผม ตัดครึ่งหนึ่งจะไว้ฝั่งนี้ ให้เยอะนิดนิดนึงก็ได้ประมาณครึ่งสองเซนได้ครับเพื่อที่จะให้มันเป็น หุ้มอีกทีหนึ่งครับผมเนี่ย เราก็ตัดใช้คัตเตอร์หรือว่าใช้อะไรก็ได้ตัดนะครับผมพอเราเราตัดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ <coughs> ได้ประมาณนี้นะฮะเราก็ใส่พัสดุลงไปนะครับผมแต่ว่าอันนี้คืออ่า พอดีแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ ติดสกอตไอ้พลาสเตอร์ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เอาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม มาหุ้มไว้ครับแค่นี้ครับ หุ้มไว้ นะฮะ เรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็จัดให้มันเรียบร้อยมันก็จะได้แล้วครับกล่อง ที่มันย่อนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้อันนี้คือกล่องไม่ได้สวยถ้าเป็นกล่องแบบนี้ไอ้นี่มันจะสวยนะครับ เราตัดให้มันพอดีนะครับก็ก็ประมาณนี้นะฮะเรียบร้อยครับผมใช้พลาสเตอร์อะไรมาปิดก็เรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้อันนี้คือผมใช้มือเดียวฮะมันจะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเรียบร้อยครับผมได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็เกือบครึ่ง นะครับก็เนี่ยนะฮะ ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนว่ามีแนะนำตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบการ แนะนำ ทิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ